เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้จังร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ครับนี่คือจังเพิ่นบอกว่าย่ำมาเฮือข้าแก่งเกียนเห็นให้เกียนแก่ ย่ำมาเฮือข้าแก่งเกียนเห็นให้เกียนแก่บัดเธอไปหอดน้ำเฮือสิได้แก่เกียนครับที่เพิ่นที่โตเนาะครับเพราะฉะนั้นแล้ว จังขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนำกันมื้อนี้เนาะครับที่เพิ่นที่โตซอยเหลือเจือจุนกันไปกันละกันครับผมบ่าวอุบลขออนุญาตเบาจาปรารภครับไปถึง ดวงจิตวิญญาณของทางคุณพ่อเฮาเนาะครับมื้อนี้ที่เพิ่นได้ ตั้งเป้าตั้งธงไว้ในการสั่งน้ำทำบุญเฮ็ดบุญแจกข้าว มื้อนี้ครับทั้งคุณแม่ลำไพครับสีทองภาพเฮ็ดจังไดกะบ่คักมกเฮ็ดจังไดกะบ่คักใจ ครับใส่บาตรแล้วก็แล้วทำบุญยังแล้วก็แล้วก็ยังบ่คักใจคือเฮ็ดบุญแจกข้าว บ่คักใจคือสั่งน้ำทำบุญเป็นงานบุญอุทิศ ครับบุญอุทิศผลาอานิสงส์ให้ไปฮอดไปเถิงครับดวงจิตวิญญาณของผู้ที่เป็นสามีคุณพ่อไส้เฮาเนาะครับพ่อบัวเรียนสีทองภาพ และนอกจากนั้นแล้วเพิ่นยังขึ้นฮอดคือเถิงครับผู้เพิ่นเป็นบุพการีครับผู้เพิ่นเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดก่อมาเนาะคุณพ่อหัดอุปถัมภ์ได้ล้มเสียหายใจเสียจากล่วงหน้าไปก่อนนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้จึงถือว่าคุณแม่ลำไพสีทองภาพพร้อมด้วยวงศาคณาญาติลูกหลานญาติพี่น้อง ครับได้ร่วมกันสร้างน้ำทำบุญเฮ็ดตามแบบตามแผน ครับบุญแจกเข่ามีมาแต่ตั้งแต่ใส บุญแจกเข่าบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาลอยๆครับบุญแจกเข่ามีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคราวครั้ง 2,500 กว่าปีตั้งแต่คราวครั้งพุทธกาลองค์พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้เฮ็ดคอนมูครับจังได้เฮ็ดสืบทอดมาจนเท่าทุกมื้อนี้เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผู้ขาโคศกน้อยบ่าวอุบลจังขอเป็นตัวแทนของทั้งแม่เจ้าภาพแม่ลำไพสีทองภาพพอเนาะพร้อมด้วยวงศาคณาญาติได้บอกเล่า90บอกเอิญเชิญชวนพี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันในเทื่อนี้ครับวันที่17เมษายนมื้อนี้ครับตรงกับมื้อแรม1ค่ำเดือน5เดือน5แล้วเนาะพ่อเนาะเดือน5แล้วครับเป็นวันร่วมตั้งกองบุญทำปราสาทเพิงมื้อนี้ในช่วงภาคกลางเว้นมีครูศกหน่อยบ่าวอุบลครับอำนวยอวยพร ให้การเฉลิมฉลองกองบุญตลอดเบิดมือ และการในช่วงแรกครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 18 นาฬิกา ครับหลังจากนั้นแล้วมื้ออื่นวันที่ 18 เมษายนตรงกับมื้อแรม2ค่ำเดือน5ครับเวลา 7:30 น.ได้ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระเจ้าประสงค์ถวายปราสาทเพิงถวายเครื่องทายทานบรรจุอัฐิจังเป็นเสร็จพิธีจังขอบอกเรา90พี่น้องปองป่ายเนาะครับฉะนั้นณโอกาสนี้ครับเบาบนจังขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพบอกเอิญบอกกล่าวดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อเฮาทั้งสองท่านให้เพิ่นได้มาประทับอยู่หอปราสาทเพิงเฮือนงามของเจ้าหลังใหม่ เตรียมเอาผ้าพื้นน้อยผ้าพื้นใหญ่มืออื่นเด้อ รับพรศีลหาพระสังโฆสิเทศโผดเมตตาบอกทรงเจ้าทางก้าวสู่สวรรค์เตรียมเอาเสื้อเอาซาสำหรับมาใบถาใส่ผ้าผืนน้อยผ้าผืนใหญ่ใส่เสื้อผ้าโกโก้ไปโชว์เล่นอยู่วิมานพุ่นเด้อ พอบัวเลียนสีทองภาพพอหัดอุปถัมภ์เอ๋ย วาดนมาทู โสคาตัสสาสินสิยอมือปะนุ่มนอบ ผิดหรือชอบไก่หูดอกกูเกี่ยวละลึกถึง ตลอดทุกตัวเท่าดอกแห่งปะไตราช ให้ขจัดดอกไผ่มาน ขั้นหลีกหนีดอกไก่เวน เมื่อนี้เป็นดอกมันเต้าขันเอาบุญอุทิศทรง สร้างกองบุญพาลาลง หมายเส้นตรงลงหอทานพุทธให้กะมากลาย ว่าอานิจังวัตสังขารา อุปัตตวายธรรมิโน องค์พุทโธเพิ่นสอนไม่ ย่อมมีตายมีเกิดเอง ตายจากพ่อจากแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ตายจากลูกและเต้า คนเฮานี่หากเปลี่ยนแปลง ละว่าพยากรรมเพิ่นบ่ได้ก้าวแกง เพิ่นหากแบ่งโนตามกาล ผู้ที่ตายจากโลกลานกะว่าบุญเมิดเลว ละแนวผู้ยังจังหวนหัวบุญคุณโนของอีพ่อ พอหาด อุปธรรมเอ้ย ผู้เพิ่นเคยสั่งก่ออุปถัมภ์ลูกเต้าจนเล่าเท่า หมอดชีวัง พ่อบัวเลียนสีทองภาพก็คือกันละผู้เพิ่นเคยสั่งก่ออุปถัมภ์ลูกเต้า จนเล่ามวยหมอดชีวัง ละตกมาในมือนี้แม่ลำไพ สีทองภาพจังได้ตั้ง สั่งก่อ กองกุศล เพื่อสิดลไปหาผู้เจ้าตายดอกไม้ เมียน จังได้เพียรพยายามสั่งเอากองบุญดอกหนุนทรง ขอบคุณเด้อคุณพ่อเฮาครับ ละว่า ได้ยินแล้วให้เจ้ายังความทง มาสาเด้อ มาสาเด้อมือนี้ฟังเสียงของให้ด่วน มา ลั่นของเอิญนะพอเฮาเด้อบัดนี้มาเน่าหอปราสาทเพิง ฟังเสียงของให้ด่วนมา แม่นสิตกอยู่ปากป่ากลางอ่าวทะเลหลวง ให้เจ้าแก้วดอกเหือมา พากระแสบูคืน ให้กาบขึ้นมาแดนกำ บ้านน้องให้คำจำได้บ่ พอบัวเลียนเอ๋ย เห็นแน่บ่ แม่นเจ้าเห็นพอหาดอุปถัมภ์คันแน่บ่ คันแม่นเห็นกันแล้วให้รีบด่วนดอกส่วนละกัน ขึ้นมาเอากองบุญ เพิ่นส่งหาไปถึงเจ้า ละมาสาเดอ มากินข้าว สาลีขาว ลูกเจ้าแต่ง ในมือนี่ของแพงแพงเพิ่นกะซื้อเตรียมไว้ถ้าใส่บุญละเอาไปใส่อยู่พุ่นให้ยินมวลส่วนสนุกพ่อหาดเอ้ย พ่อบัวเลี้ยนเอ้ยเอาไปใส่อยู่พุ่นให้ยินมวลส่วนสนุก สาธุเด้ออย่าได้มีความทุกข์ให้อยู่เย็นอย่าเป็นอ่อน เพิ่นอาวรณ์น้ำเจ้าเอากองบุญได้ปากทรง มาสาเด้อมือนี่ มาสาเด้อข้ามือนี่ฟังเสียงเอินให้ด่วนมา หรือไปนั่งข้อหม้อกังกูปอโนอยู่ตีนดอน ลงทั้งจอนล้อนเล่มให้อวยขึ้นหวนคู ฟังเสียงโป่งฟังเสียงของละข้างท้องต้องดังยาว มาเด้อพ่อตาหัดอุปถัมภ์พ่อบัวเลียนสีทองภาพอยู่ณแห่งหนตำบลใดเทพเจ้าเหล่าเทวดาจงนำป้องดอกสองทาง ละว่าสาธุเด้อ หรือไปตกโนอยู่กำกลางทง โนแก้มฝูงกา ดอนหัวนาแก้มฝูงนกให้วีวอน แสนหอนกลับมานอนเฮือนเจ้าหลังคาแดงแสงไฟ ซอง หอปราสาทเพิงมีม่วงมันดอกปูลอเตรียมเอาไว้มือนี้ขั้นตอนนี้บ่ทุกจนลา แม่ลำให้พร้อมลูกหลาน ได้แต่งเตรียมเพียงพร้อม มีของกินมากล้นผลละมากสุกหวาน บริขารของทรง สลงแดงไม่ยอม สาดเสื้อหมอนก็มีพร้อม ผ้าผืนงามไว้พาดป่า ลูกหลานเตรียมจัดหาไว้ถ้ากองคันเอลีกลับมาอีกเจ้านุ่งทรง ได้ยินเสียงให้เฝ้าโคงขึ้นมารับเอากองบุญ เสียงโคโซ บ่าวอุบลในม่อนคานให้กล่าววานไปน้ำอื่นก็เชิญกลับมาทอนลาอย่าหนีจรไปภาคทาง ลูกผู้อยู่ดอกทั้งหลัง หลานผู้ยังน้ออยู่บ้านขานิ่งท่านในอันถึงนะด้วยบุญคุณนั้นลึกซึ้งยังสิเปียบปุ่นปาน จังในโมทนาทาน อันไปให้ถึงเจ้า มารับเอาดอกเมื่อไว้จากหัวใจ ลูกหลานเจ้าเพิ่นเป็นห่วง หาโศกดีดอกมีดวงคงสิได้ทรงอยู่ คันโซขึ้น สู่สวรรค์นั้นดอกนา ศรัทธา เอ้ย เอ้ย นั่นเลว สาธุครับเทพเจ้าเหล่าเทวดา จงได้ปกปักรักษาดวงจิตวิญญาณเด้อครับทั้งสองท่านครับมีทั้งพ่อฮัด อุปถัมภ์พร้อมทั้งพ่อบัวเรียนสีทองภาพไม่เพิ่นมาเน่าหอปราสาทเพิง ครับอยู่ นำลูกนำเต่าอยู่นำญาติพี่น้องเพิ่นได้สั่งน้ำทำบุญให้ เมื่อแรงรับพรสินหาพระสังโฆสิเทศโผดเมตตาบอกทรงเจ้าทางเก่าสู่สวรรค์ ในตอนช่วงเวลาช่วงบ่ายเนาะครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามเป่าบนสิได้ผ้าเจ้าภาพได้ประกอบพิธีอีกเทื่อหนึ่งเป็นพิธีบอกเอิญเชิญดวงจิตวิญญาณเป็นการแสดงมุทิตาจิตอุทิศส่วนกุศล แต่งผ้าเข่าแต่งผ้าเว้นแต่งขันหาเพื่อสิผ้าขอคารวะแด่ดวงวิญญาณและกะเอิญเพิ่นมารับบุญเป็นการประกอบพิธีอีกเทื่อหนึ่งณตอนนั้นเนาะครับช่วงนี้ก็เป็นรูปแบบโฆษกอวยพรไปเรื่อยๆกันละกันครับให้นักร้องฝ่ายสาววลำเพ็ญนภาครับมาขับกล่อมครับในช่วงนี้เนาะครับผลงานเพลงที่มีความหมายบอกเอิ่นดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาครับเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของทั้งสองท่านกันละกันครับผม
ลูลู ค่ะ อากราบสวัสดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านหนองไฮ ขอบคุณค่ะ อันเสียงแหบเสียงแห้งก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อ พิเศษไปทั้งแม่ครัวพร้อมเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับ กับข้าวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ สำหรับขนมจีนแซ่บหลาย ปีใหม่ไทยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆสุขสุขกันนะค่ะเด้อโชคดีมีเงินมีทอง สุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพลงใดได้กะเพลงใดบ่ได้กะขออภัยได้ค่ะเด้อมัน เอาเพลงเก่าเพลงใหม่เนาะค่ะเนาะ สองมือกราบกลานของวิญญาณของพี่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันทูบลอยวนเหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา ดังก่อนขอให้วิญญาณรอ